ครับ นมมันเลยนะครับภักษาหารก็คือหมายถึงว่าอาหารของเพิ่นคือเนื้อทราย ผมจักโตไส้บอก ผมจักไส้บอก ว้ายไม่กินไส้เนี่ย
กวาง
ไม่ใช่กวางไม่ใช่แพะก็คือเป็นทรายคือเป็นเป็นเครื่องยันกับพวกนี่แหละมีสี่ขาน่ะนะ
คล้ายๆกวาง
เออแต่ไม่มีเขาคล้ายๆกวางแต่ไม่มีเขาไม่ใช่ดินทราย คุณละลายนักเรียน บอ เป็นบ้าไหมที่ไปกินไส้ โอ้ยออกวิดีโอยูทูบผมได้ดิ อ่าเนื้อทรายคืออาหารของเพิ่นอาหารของอาหารหน้าหมูท่อนเพิ่นมากินเนื้อทราย เด้อ พระหัตถ์ขวาทรงจักรถือจักรนี่นี่พระหัตถ์ซ้ายเมื่อซ้ายถือตีศูนย์นี่นี่ตีศูนย์ มีสามแฉกครับสามแฉก อย่ามายุ่งเรื่องแท่งเด้นะ อ่า เสด็จนอนลืมตาเพิ่นนอนลาบมากับอ่านี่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 พาหนะเพิ่นก็คือเป็นนก นกยูงครับ มาเหนือหลังพระอ่ามาเหนือหลังมยุราก็เป็นนกยูงเป็นพาหนะเพิ่น ฉันนั่งสงกรานต์ปีนี้ขี่นกยูงมา มือขวาถือจักรมือซ้ายถือตีศูนย์ นะครับปีนี้วันอังคารเป็นวันอธิบดีคือวันอังคารเป็นวันธงชัย จะเฮ็ดหยังทำหยังในเรื่องมงคลเป็นวันอังคารเด้อ ปีนี้จะปลูกต้นไม้จะเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ที่เป็นก็เกี่ยวกับมงคลเนี่ยวันอังคารเป็นมงคลก็คือวันเป็นวันอธิบดี บันดาลให้ฝนตกสามร้อยหา ฝนปีนี้บันดาลให้ฝนตกสามร้อยหา ครับเชิญครับเชิญครับนิมนต์ สามร้อยหาอ่า หัวใจเข้ามาฝนหนึ่งหาบอก
ได้บ่ล่ะเขาได้บ่ล่ะ เขาบ่ได้นี่เนาะ
หัวใจเข้ามาฝนหนึ่งหาบอก เออบางที่นี่ บ่เคยได้ยินจักเถื่อได้นี่ แม่นบอกไปวัดหลวงพ่อกับบริบอกเด้ ฝนหนึ่งหาฝนนี่เรียกว่าเป็นหาครับป้าดหาฝนมาแล้วเคยได้ยินบ่ ฝนแสนหาเคยได้ยินไหม ร้อยถามมาฝนเข้ามาหาฝนยังบ่เดี๋ยวหาฝนเข้ามาเนี่ยเคยได้ยินบ่ เล็กน้อยรุ่นไหนหน่อยก็ไปจัง อ่ะทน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 ฝนหนึ่งหาฝนเรียกว่าหาดิไม่ใช่หมู่ดิเป็นหาฝนเรียกว่าหา หอหอหีบสระอาไม่เอกเรียกว่าหา หนึ่งหาเท่ากับเท่าไหร่รู้จักปะ มันตึ๊บบาทที่นี่เอาละอุ้ยบาทที่นี่เดียวเลยบาทที่นี่ ฝนหนึ่งหาเทียบเท่ากับหนึ่งบาทพระ เอาละเมื่อนบัดนี้ให้ไปให้ลึกให้เมื่อนบัดนี้ หนึ่งบาทพระเอาไปยังต้องเทียบกับหนึ่งบาทพระฟังเด้อ กรมอุตุนิยมวิทยา เวลาเขาจะ ดูว่าฝนตกชุกหรือไม่ชุกฝนตกมากหรือไม่มากเขาจะมี มีเนื้อตวงไหมวะ ที่ตวงฝนมันจักวะ เป็นลิตรเป็นลิตรเป็นลิตรเขาจะไว้ตากอากาศตากอากาศไว้เอาตั้งไว้กลางเรือน เอาตั้งไว้กลางเรือน ถ้าฝนตก เม็ดฝนเนี่ยมันตกลงมาเข่าในที่เป็นร่องไว้ นั่นแหละเขาเรียกว่าที่วัดฝน ฝนมากฝนน้อยฝนชุกฝนมากฝนน้อยกรมอุตุวิทยาเขาใส่ตรงนั้นมาเป็นการสำรองเรียกว่า วิทยาศาสตร์ กรมอุตุใช้ตรงนั้นมาตวงถ้วยตวงฝน เรียนบอกน้องน้องส้มเคยได้ยินไหม อ้าวไม่เคย อันนี้บอกเรื่องเรื่องลึกเรื่องลึกเรื่องลึกเนี่ยถ้วยตวงฝนกรมอุตุวิทยาวิทยาแจ้งมาว่าฝนปีนี้จะตกชุก โดยถ้าเกิดว่า ฝนตกแต่ละเทือเนี่ยถ้าเขาเอาถ้วยไปตั้งเนี่ยเอาเอาลิตรไปตั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าฝนตกมาเต็มเต็มที่ตวงฝนเนี่ยหนึ่งลิตรน่ะไม่ธรรมดาครับท่วมมหาศาลเลย ฉะนั้นเนี่ยฝนหนึ่งหาหนึ่งหาเทียบเข้ากันหนึ่งบาทพระถ้าเพิ่นเอาบาทพระไปไว้อยู่กลาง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 แดงกลางกลางอากาศ มองที่แจ้งถ้าฝนในครั้งนั้นตกมาเต็มบาทพระแสดงว่าท่วมมหาศาลเลย นี่ว่าว่า เพิ่นวัดตรงนี้ ฉันฝนหนึ่งหาเทียบเท่ากันหนึ่งบาทพระ หนึ่งบาทพระ ฉะนั้นฝนตกในโลกมนุษย์ในปีนี้ปีสองห้าหกเจ็ดนั้น ฝนตกทั้งหมดเลยถมมาในโลกเนี่ยสามร้อยห้า สามร้อยห้าเด้อเอาละสิตกในตกในเมืองมนุษย์จักห้าที่นี่ แบ่งแยกครับตกในโลกมนุษย์เพียงแค่สามสิบห้าเท่านั้น แสดงว่าฝนจะตกในโลกมนุษย์ปีนี้เพียงแค่สามสิบบาทพระเท่านั้น รวมกันแล้วรวมกันแล้วสามสิบบาทพระ หมายถึงตกทุกครั้งก็คือเอาบาทมารองตกทุกครั้งก็คือเอาบาทมารอง ถ้าเต็มสามสิบบาทพระนั่นแหละคือผลในปีนี้คือสามสิบห้า เข้าใจว่าที่นี่เนาะเป็นตาตาร้อยๆที่นี่ เอาละ ไปตกในมหาสมุทรหกสิบห้า ตกในมหาสมุทรเนี่ยหกสิบห้าเยอะกว่าโลกมนุษย์อีกนะครับตกในป่าหิมพานต์เก้าสิบห้า ป่าหิมพานต์เขาไปเห็นให้หน้าที่เป็นไหม แจ็คยูไซ ตกในเขาจักรวาลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเขาจักรวาล จักอยู่ไซ นาคให้น้ำปีนี้เจ็ดตัวสูงสุดแล้วครับ ถ้าปีไหนนาคให้น้ำถึงเจ็ดตัวปีนั้นจะแล้ง ฉะนั้นปีนี้นาคให้น้ำเจ็ดตัว นะครับเกณฑ์ธัญญาหารได้เศษห้าชื่อว่าวิบัติ วิบัติวิบัติวิบัติทายรูปไปแล้ว ข้าวเอ่อข้าวกล้าในภูมินาจะเกิดจิวิชาติ จะได้ผลกึ่งหนึ่งเสียกึ่งหนึ่ง เกณฑ์ธาราที่คุณตกราศีวาโยราศีล่มนี่จะล่มนะ นี่จะล่มจักพัดหนีทั้งไหน ฝนสิมาล่มพัดหนีก็ตกปีนี้ราศีลมนะครับ น้ำน้อย น้ำน้อย เอาละคราวนี้ หมายเหตุผลหนึ่งหาเทียบเท่ากับหนึ่งบาทละวันนี้เข้าใจแล้วเนาะเข้าใจแล้วเนาะคราวนี้นางสงกรานต์เนี่ยเกิดมาได้อย่างไรสงกรานต์กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วไม่รู้สมัยไหนก็ไม่รู้นะครับมีตำนานเรื่องเล่า ตำนานก็คือเรื่องจริงนิทานคือแต่งขึ้นมาโอเคเข้าใจเนาะนิทานคือเรื่องแต่งตำนานคือเรื่องจริงฉันเรื่องนี้คือตำนาน นะครับมีผัวผัวเมียมหาเศรษฐีผู้หนึ่ง ได้กันมาบ่มีลูกมีเต้า ก็เลยพากันไปขอลูกจากต้นไส้ จากต้นไส้เนาะขอกับเทวดา แล้วเทวดาก็เลยดล ส่งเรื่องขึ้นไปเทิงสวรรค์ขอลูกให้ผัวเมียคู่นี้ พระอินทร์ก็เลยส่งเด็กน้อยมาเกิด เด็กน้อยผู้นี้ชื่อว่าท้าว ธรรมบาลกุมาร ธรรมบาลกุมารเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดเป็นเด็กที่ฉลาด ฉลาดเฉลียวตอบได้ทุกคำถามตอบได้ทุกปัญหาแก้ปัญหาได้หมดทุกเรื่องเพียงแค่เป็นเด็ก พอเป็นเด็กน้อยมีบุญเป็นลูกของพระอินทร์ เรื่องดังถึง สวรรค์ครับ ท้าวกบิลพรหมหรือมหาพรหมเนี่ยท้าวกบิลพรหมเนี่ยก็เลยอยากทดลองอยากทดลองปัญญาของ ธรรมบาลกุมารธรรมบาลกุมาร ก็เลยลงมาทายปัญหา ถ้าผู้ใดตอบปัญหาบ่ได้จะถูกตัดข้อ ถูกตัดข้อบูชา ฝ่ายตรงข้าม ท้าวกบิลพรหมก็เลยถามปัญหาของ ธรรมบาลกุมารว่า ในเท่าที่ตอบได้บ่เด้อ น้ำมือเศร้า สิริตกอยู่ที่ไหน ตอนเที่ยงสิริตกอยู่ที่ไหน และตอนเย็นสิริตกอยู่ที่ไหน คุณจะเข้ามาสิริบ่ คุณจะเข้ามาสิริบ่ เอามือนี้บ่ได้เรียนโภชนาการบำบัดเด้เรียนธรรมะพร้อมเด้ ไม่ใช่ดวงตะวัน สิริก็คืออยู่ในร่างกายของเรา สิริจุติในร่างกายของเรา ทุกสัดส่วนของเรา ตื่นเช้ามาคนเฮาเห็นอย่างก่อน
ล้างหน้า
ล้างหน้าก่อน ล้างหน้าก่อน ถ้าไม่ล้างหน้าไปไหนไม่ได้ ฉะนั้นตื่นเช้ามา สิริตื่นเช้าขึ้นมาทำอะไรก่อน ล้างหน้า ฉะนั้นเนี่ย เท้า มากบิลพรหมเนี่ยถามธรรมบาลกุมาร ธรรมบาลกุมารก็ตอบไม่ได้ ทั้งที่เป็นเด็กที่ฉลาดมาก ตอบไม่ได้ ก็เลยไปนั่งทำใจอยู่ใต้ต้นไม้ อยู่ใต้ต้นตาล ตาย พระพรหมเนี่ยให้เวลาอยู่เจ็ดมือ เวลาเจ็ดมือ คันว่าปฏิเสธตอบไม่ได้คือถูกตัดคอ ธรรมบาลกุมารก็เลยไปนั่งตอมใจอยู่ใต้ต้นบักตาล พอดีอยู่ใต้ต้นตาลน่ะ มีนกอินทรีอยู่ผัวเมียอยู่คู่หนึ่ง เว้ากันว่าเฮาสิไปหากินทางใดมื้ออื่น เมียถามผัว ผัวเลยตอบว่าบ่ต้องไปไสมื้ออื่น ถ้ากินธรรมบาลกุมาร เพราะว่ามื้ออื่นเนี่ยพระพรหมสิตัดหัวธรรมบาลกุมาร คอยตัดหัว เอ่อ ธรรมบาลกุมารเนี่ย ถวายพระพรหม เขาจะไปกินซากศพของธรรมบาลกุมาร เมียถามว่า เมียนกอินทรีเด้ ถามผัวว่า เอาเป็นอย่างที่สิตาย เอาพระพรหมถามเด้ ถามธรรมบาลกุมารว่า คนเฮาเนี่ยยามมื้อเช้าสิริตกอยู่ไส เที่ยงตกอยู่ไส แลงตกอยู่ไส อ่า แล้วอินทรีนกอินทรีบัวก็ตอบว่า อ๋อ ตอนเช้าเนี่ย คนเฮาลุกขึ้นมาต้องล้างหน้า แสดงว่าสิริตกอยู่หน้า เที่ยงมาคนเฮามันร้อนก็เลยอาบน้ำ หรือว่าอาบก็คือเอาน้ำมาลูบระเอิก เพื่อ เพื่อให้ลดขั้นความเย็น แล้วมาแรกมาก็ต้องล้างตีนซะก่อนก่อนสิเข้านอน เที่ยงสิริตกอยู่ที่หน้าอก เย็นอยู่ที่เท้า ธรรมบาลกุมารจำได้ ก็เลยไปตอบท้าวกบิลพรหม ตอบ ตอบปัญหาได้ พอตอบได้ปั๊บ ท้าวกบิลพรหมเลยต้องถูกตัดคอ เพื่อที่จะบูชาธรรมบาลกุมาร บัดที่นี่หัวของพระพรหมน่ะ เป็นหัวที่สูง ตัดแล้ว ถ้าโยนไปทางอากาศปั๊บ จะเกิดการอากาศใหม่แห้งแล้ง ถ้าตกลงมหาสมุทร สมุทรก็แห้งแล้ง บ่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮ็ดจังได พระพรหมก็เลยให้ลูกสาวทั้งเจ็ดคนพากันมา เอาพานมาห้องหัว พอเตรียมการเรียบร้อยปั๊บ ถ้าฮอดปีใดเนี่ย พระพรหมก็บอกว่า ถ้าฮอดปีใดตกกับไผ วันหยัง ก็คือหมายถึงว่าลูกของพระพรหมมีเจ็ดคน ประจำวันเกิด จันทร์อังคารพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์เนี่ยทุกคนเลย แต่ละชื่อก็คือปีนี้คือชื่อว่ามโหธรเทวี ถูกปีไหนขององค์ใด วันไหนก็ต้องเป็นคนนั้นเป็นคนถือพานหัวของพ่อ แห่อ้อมเขาพระสุเมรุ สามรอบแล้วจึงเอามาสง เห็นบอสงการเขาจะต้องสงพระเป็นบอกรก่อนหมู่เลยต้องสงพระก็คือการสงพระคือสงหัวของพระพรหม ธรรมบาลกุมาร ไม่ใช่แค่สง พระอย่างเดียวเราก็ต้องสงพรหมที่บ้านด้วยไผ พ่อแม่ถ้าตายแล้วก็ต้องสงท่านั่นแหละคือพระพรหมของเราเข้าใจความหมายไป โอเคคราวนี้ หลังจากที่กลับแล้ว ตอนนี้เสียงของท้าวกบิลพรหมอยู่ไส เขาพระสุเมรุ คือเขาพระสุเมรุอยู่พุ่นครับอยู่ไสครับสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกาชั้นที่หนึ่ง โอเค นี่แหละคือความหมายของว่าทุกวันที่สิบสามของเดือนเมษา จะต้องได้นำเสียงของพระพรหมมาส่งน้ำทุกทุกปีไม่อย่างนั้นจะเกิดความแห้งแล้ง ต่อโลกมนุษย์ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้